อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม หากมีคนถามว่าละหมาดสุนัตแล้วได้อะไรนะครับละหมาดสุนัต แล้วเราจะได้สามอย่างด้วยกันนะครับ หรือมากกว่าสามอย่างนะครับ อันดับแรกก็คือหนึ่งมันจะเสริมข้อบกพร่องที่มีอยู่ในละหมาดฟัรดูนะครับ เพราะว่าพวกเราไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่าหากเรายังไม่ค่อยมีสมาธิและความสำรวมในการทำละหมาด การทำละหมาดของพวกเรานั้นแตกอย่างแตกต่างอย่างมากกับการละหมาดของบรรดาซอฮาบะห์ต่างๆ และคนที่ซอเลห์ในอดีต โดยไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับการละหมาดของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะในขณะที่ร่างกายภายนอกของพวกเขาทำละหมาดแต่ทว่าสติปัญญาและหัวใจของ พวกเรากลับไม่ได้ร่วมละหมาดด้วย และบางทีสมอง ของพวกเรานั้นหมกมุ่นอยู่กับเรื่องราวต่างๆของโลกดุนยาในขณะที่เราทำละหมาด มีหนำซ้ำก็ยังเลวร้ายไปกว่านั้นก็คือ บางทีเราอาจจะคิดเรื่องราวต่างๆ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ฮาราม ในขณะที่เราทำละหมาด แน่นอนการทำละหมาดประเภทนี้ย่อมมีข้อบกพร่องมากมาย ประหนึ่ง ผ้าผืนหนึ่งที่ขาดรุ่งริ่ง มีรูที่โน้นมีรูที่นี่นะครับ ซึ่งแน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาย่อมจะไม่ทรงรับการละหมาดประเภทนี้ มันเหมือนกับการที่เราต้องการมอบที่มอบของขวัญให้แก่คนคนหนึ่ง แน่นอนเขาคงไม่ต้องการรับของขวัญเป็นผ้าขาดรุ่งริ่ง และหากว่าเขารับของขวัญนนั้นเอาไว้เพื่อรักษาน้ำใจของเรา เขาก็คงจะต้องโยนมันทิ้งเมื่อเราจากเขาไป นะครับ เพื่อเสริมข้อบกพร่องต่างๆเหล่านี้ พวกเราจึงต้องสมควรที่จะต้องทำละหมาดฟัดละหมาดสุนัต เพราะละหมาดสุนัตที่ถูกทำอย่างดี ก็สามารถที่จะช่วยเสริมข้อบกพร่องของการทำละหมาดฟัดดูเหมือนกับผ้าขาดที่จำเป็นจะต้องถูกปะด้วยกับผ้าอื่น มันไม่อาจถูกปะด้วยกับกระดาษหรือแผ่นพลาสติก ด้วยเหตุดังกล่าวนั้น มันจะต้องได้รับการปะด้วยการละหมาดสุนัตไม่ใช่อามานสุนัตอื่น โดยที่อย่างน้อยน้อยที่สุดแล้ว เมื่อมันได้ถูกปะเรียบร้อยแล้ว มันก็คงยังพอที่จะใช้งานได้อีก ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ดีเหมือนกับผ้าที่ดีและไม่ขาดก็ตาม การละหมาดฟัรดูนั้น ที่ไม่ได้รับการเสริมข้อบกพร่องโดยการละหมาดสุนัตนั้น ผู้ที่ทำละหมาดนั้นก็ยังคงถือว่ามีบาปและผลตอบแทนสำหรับเขาก็คือนรก และเพื่อและเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษในขุมนรก พวกเราที่ทำละหมาดละหมาดฟัรดูอย่างบกพร่องจึงจำเป็นจะต้องทำละหมาดสุนัตให้มากๆนะครับ การถือศีลอดสุนัตก็เช่นกัน มันก็สามารถทำให้การถือศีลอดฟัรดูที่บกพร่องสมบูรณ์ขึ้นมาได้ การให้ซอดาเกาะห์ การให้ทานก็สามารถทำให้ซะกาตที่บกพร่องมีความสมบูรณ์สมบูรณ์ขึ้นมาด้วยเช่นกัน และการทำอุมเราะห์ก็สามารถทำให้ฮัจญีที่บกพร่องสมบูรณ์เช่นกัน ตามหลักวิชาฟิกห์บุคคลหนึ่งบุคคลใดที่อามานวาญิบของเขายังไม่สมบูรณ์ หุกุมอามานสุนัตของเขาไม่ใช่สุนัตอีกต่อไปแต่ถ้าว่ามันกลายเป็นวาญิบอารอดี ทั้งนี้เพราะว่ามันสามารถทำให้อามานวาญิบสมบูรณ์ให้ แต่อย่างไรก็ตามหุกุมนี้ก็ไม่อาจที่จะประกาศได้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าพวกเราไม่สามารถรู้ได้ว่าอามานฟัดดูของใครบ้างที่ไม่สมบูรณ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่รู้ และพระองค์จะทรงเป็นผู้กำหนดว่าอามานหรือว่าสุนัตของผู้ใดได้กลายเป็นวาญิบเหนือตัวเขาหรือไม่นะครับ แต่อย่างไรก็ดี ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าละหมาดฟัดดูของเรานั้นยังมีข้อบกพร่องอยู่มาก พวกเราก็สมควรที่จะต้องรู้สึกตัวว่ามันเป็นเรื่องวาญิบที่เราจะต้องทำละหมาดสุนัตด้วยเหตุฉะนี้พวกเราไม่อาจจะมองข้ามว่าการทำละหมาดสุนัตนั้นในทางกลับกัน พวกเราจะต้องพยายามทำอย่างจริงจังเพื่อทำละหมาดสุนัตนี้ สอง สิ่งที่เราได้จากการละหมาดสุนัตก็คือละหมาดสุนัตก็จะเป็นกำแพงป้องกันสำหรับการละหมาดฟัดดูนะครับที่ว่าละหมาดสุนัตเป็นกำแพงป้องกันสำหรับการละหมาดฟัดดูหมายความก็คือว่าคนหนึ่งคนใดที่มักจะทำละหมาดสุนัตอยู่เสมอนะครับ มันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะละทิ้งละหมาดฟัดดู เมื่อเทียบกับคนที่ทำเพียงแค่ละหมาดฟัดดูเท่านั้น ถึงแม้ว่าเขาจะมีกิจธุระวุ่นวายก็ตาม อย่างน้อยที่สุด เราก็จะละทิ้งเพียงละหมาดสุนัตเท่านั้น พวกเขาจะไม่ถึงกับการทิ้งละหมาดฟัดดู แต่สำหรับคนที่ทำเพียงแค่ละหมาดฟัดดูเท่านั้น เขาอาจจะละทิ้งละหมาดฟัดดูได้อย่างง่ายดาย เมื่อเขามีกิจธุระวุ่นวายมากๆนะครับ เหตุผลที่สามนะครับ คนที่ละหมาดสุนัตก็คือสามารถเพิ่มพูนอีหม่านนะครับ อามาสุนัตต่างๆทั้งหลายนั้นสามารถเพิ่มพูนอีหม่าน และการทำละหมาดสุนัตก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดีสำหรับการเพิ่มพูนอีหม่านนะครับ อันนี้ก็เป็นสามเหตุผลสำหรับ คนที่ ปฏิบัติละหมาดสุนัตเป็นประจำนะครับ เขาก็จะได้อย่างน้อยๆที่สุดก็คือสามอย่างนี้นะครับ ก็ขอจบแค่นี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์